สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องลูกหลานทุกคนมาแล้วเด้อยายมาแล้วเด้อ คิดฮอดก็เลยมายามเหมือนตัวมื้อวานนี่ยายข้าวสาก มื้อนี้ว่าง ยายข้าวสากแล้วก็ไปเก็บเห็ดผู้นี้น่ะยายน่ะไปเก็บเห็ดเขาก็จูงอ้อมโคกอยู่ <laughs> เขาจูงเอาย่านล้มจูงอ้อมโคกอยู่ ว่าไปเก็บเห็ด ได้พอได้แกงอยู่เห็ดก็ได้ ฝันแล้วเด้ฝันงวดนี้มันเป็นจังไดงวด ว่าหันงวดที่6ว่าถือว่า ยายก็หมดหลายอยู่งวดที่6นะ บ่ถือ แต่ว่าฝันคักฝันแน่แต่แท้ที่ว่าหันฝันคักแต่ว่ายายสิตามอยู่ เลขตัวนี้ ตัวเก่านี่ ฝันคักฝันแน่ฝันว่ามันสิออกคักๆพุ่นล่ะวันนี้พลาดว่ะ งวดว่าหันแม่ขอโทษหลายๆเด้อยายก็เบิดหลายคือกันเด้ ยายเบิดหลายคักคือกัน ยายว่ามันสิออกคักๆแน่ๆพุ่น วันนี้ฝันอีกก็มือยายข้าวสากนั่นคืนมือสิยายข้าวสากละ บ่ทันได้ยายข้าวสากคืนสิแม่นมือยายข้าวสากฝัน ว่า
บ่อยากไล่คัดของ
คนมานั่งอยู่ศาลากลางบ้านมอง กลางบ้านมอง ที่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แหมกลางบ้านกลางบ้านกลางเวียงบ้านเฮานี่แหม สิ่งรักษาบ้านเวียงนี่แหม คนนั่งกากซากอยู่หลายหลายหังบ่เห็นคักดอก เห็นพ่อ ลางๆหังมันคนน่ะคนหลายหลายสิเป็นเขามาถาเอาข้าวสาก สิเป็นผีหลอกถามมาเอาข้าวสากว่าซั่นเนาะ ยายว่า มันก็แม่นอีหลีผู้เฒ่าโบราณเพิ่นบอกว่าจังซั่นมันมีอีหลีเด้ผีหลอกแต่ยายก็ว่ามีอีหลี เพราะยายสัมผัสได้ คันว่าหม้องใดมีหม้องสีแข็งๆแน่นี่ขนคิงลุกยาบโลด ขนคิงลุกยาบแม่นล่ะมีอิหยังมาใกล้มีนำหมู่นี้ล่ะ ขนคิงลุกยาบโลด ฝันว่าจั่งซี้แม่ลูก ยายฝัน หมู่นั่งสิมาเอาข้าวสากนั่นล่ะนั่งกากซากอยู่นั่นล่ะ เขาเลยมาขายเลขเห็นไหม คันเขามาขายเลขนี่ ยายเลยว่าสิไปซื้อตัวใดนี่ล่ะลืมอันความฝันเนี่ยสิซื้อตัวใดลืม แต่ว่าเขาเลยเอิ้นมาใส่ว่า ซื้อตัวนั้นนะว่าซั่นบอกฮอด6ตัวนี้น่ะ เฮ็ดจั่งใด อันนี้บอกฮอด6ตัวสิไปซื้อลอตเตอรี่ทางใด อันซื้ออัน777 775นะว่าซั่นว่าไปซื้อเอานะว่าซั่นว่า777 775ว่าซั่นว่า ไปซื้อเอาเด้อว่าซั่นว่า เขาบอกม่วนนั่งกักซากเท้าเขาสากละบอก จักสิแม่นหรือแม่นฝันเนาะ ฝันยังว่าฝันมันบ่แม่นอีหลีตั้งหวังหันยายฝันคักฝันแหน่โอ้ยพลาดเสียดายคักอยู่ยายก็หมดหลายเด้ ยายหมดหลายคักแต่ว่างวดมันเป็นงวดที่6เนาะมันก็บ่ถือทุกงวดปานใดล่ะเห็นว่าก็ได้ คันมันถือทุกงวดก็รวยตายตัวเนาะ <laughs> มันก็ว่าถืกสุงวดปานใดล่ะมันก็มีเว้นมีหยังล่ะเนาะ คันเจ้าถืกสุงวดปานนี้เจ้าก็เป็นปอบตัวเขาว่าม่วนเด็กน้อยว่า
น่าเสียภาษีมึงไว้หัก
เจ้าถืกสุงวดเจ้าเป็นปอบตัวแม่นบ่ซั่นนางน้อย
แม่นแล้วเจ้าข่อยบ่ถือ
ผู้ถืกนี่เนาะ ผู้ถืกสุงวดปานนี้เจ้าก็เป็นปอบตัวซั่นเขาว่า
อีน้องแม่ถุงเงินมึงมาเหี่ยวที่นี่
หมาก็ยากนำหมาอีกเด้ผู้ให้ให้หมาเด้นั่น ผู้ให้ให้หมา มันก็ถ้ากินนำคนหมาก็ได้ มีเท่านี้แหละลูกเด้อ เท่านี้แหละเพิ่นลองเบิ่งเด้อลูกเด้อหาฝันอีกยายสิมาเว้าให้ฟังอีกดอกฝันว่าจั่งซั้นล่ะผีหลอกมันบอกแหม ผีหลอกคักๆนางกากซากอยู่นั่นอยู่ศาลา นางกากซากอยู่ศาลา
อันนี้เทพที่เพิ่นสิบอกอยู่ติ
เพิ่นบอกจักว่าเทพเพิ่นมันหยังแล้วเพิ่นบอกว่า ซื้อเอา777 775ว่าซั่นเนาะ นางกากซากอยู่ศาลาแหมศาลากลางบ้านแหม มองมันลักกลางบ้านแหม ก็สิมาถาวข้าวสากตัวเนาะ ก็สิมีอีหลีตัวเพิ่นยังเว้าเนาะ เอาคลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อหลานเด้อลูกเด้อ ยายก็มีอิหยังสิเว้าไป พิจารณาเบิ่งเอาไปเป็นแนวทางซื้อลอตเตอรี่รัฐบาล กดไลค์กดแชร์ยายนำแหน่เด้ อยายเฮ็ดเล่นไปจั่งซี้ล่ะลูกหลาน เขาว่ากดซับสไครบ์ให้ยายแหน่ยายฮอดบ่จักกดซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ยายเนี่ยยายฮอดบ่จักกดซับสไครบ์แต่ว่ายายยังถ่ายเป็นอยู่ลงก็เป็นอยู่ กดซับสไครบ์หม้องใดมาเบิ่งซะแม่หม้องใด <laughs> นี่เด้อลูกเด้อหลานเด้อเอาอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มี คันบุญข้าวสากผ่านมาแล้วก็ดีแท้ก็กูแนว คันลูกหลานไปทางใดก็ให้พบหน่วยแก้วล้ำค่ามหาคุณเด้อบุญเหลือหลายหลั่งมาโฮมเจ้า คันเฮ็ดไร่ก็ได้แต่งน้อยหนาเฮ็ดนาให้หมานเข้าเต็มสางล้นคือเด้อคันซื้อหวยเลขท้ายก็ได้ดังใจหวังเด้อสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง สาธุ